ไปสามหนึ่งเราเลยรอดสองสอง หายนะหายนะต้องหายนะ
โอ้
ต้องหายนะ
โอ้เสิร์ฟเตะดี
แกมือให้เด้
แต้มศูนย์นี่
ไม่เห็นแล้วไม่กล้าโตใครโตไม่ลองให้เอา
เอา17 ลอง17 อ่ะ17ลอง
โอ้โห
เตะมาเตะมาเตะมา
5-4ไป5-4ไปเอา
ยังหาสีที่นั้นไปเสมอแล้วล่ะครับ
5-4 เอา
10
แต่ว่ากล้องกระเด็นหลายเทื่อเลย
โอ้ยพี่เจิ้นไหลไหลพี่
เอ้ยโอ้อยู่ เดี๋ยว แต่ว่ามือโยกคอหน้าบ่เป็นไรด้วย
แต้ม เป็นยังครับเป็นยังเอาไหมครับ
นี่
17เอาไปปลา17
หลบนะครับหลบนะครับ
17ลอง 70ไปเลย 100ครับ
มันเล่นยากว่ะ
อ่ะ32ไป100นึง เมียนครับ17มันก็100 104ไปใช้ด้วย
10 17ก็ได้ฮะ17เอา
วันนี้เราก็ยังบ่ได้ลอง32หรอ
สวยงาม
เฮ้ย
โทษโทษ โฆษณาเขาวุ่นวันวุ่นวันนั่นน่ะ
โอ้ยดีแก้ไปก่อน พอมีไหมจ๊ะ
ไหลไปไอ้
สบายใจ
เอาน้ำเปล่าแม่นวะ
ไปเจิ้นไป สวย เตะเลยเตะเลยเฮ้ย
โอ้
เตะนี่ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ยากนะยากนะเฮ้ยออก
ใช่ครับใช่ครับ โอ้เสิร์ฟดี
สวย โอ้ โหลูกนี้แหลมเลย
ถือว่าสูสีอยู่ถือว่าสูสีเรียนไปเรียนมาถือว่าใกล้เคียงกัน
สวยพี่เจิ้น โอเคครับผม
โอเค
แบบนี้
โหล มันอาจจะอยู่ในราคาด้วย
โอ้
ซ้อมไปมวยซ้อมมวยซ้อม ซ้อมไปซ้อมไป
นักมึงถือตัวนี้มาบักนี้แจ้งถือตัวใดล่ะเนี่ย บอกก่อน
โอ้โหลูกนี้เตะปักดี คู่นี้ โอ้ลูกนี้เตะสวยเตะดีมากเลยเตะฉีก
เตะดีเตะดี
5-4 5-4แล้ว
ล็อกไอ้ล็อกไอ้เจิ้น เอานะ
อืม
เสิร์ฟหลอกหน้า พ่อกันมวยกับเอาปี
เออเก่งเก่งขึ้นกันเนาะ
กันเท่านี้ว่าเขาเนี่ยเขาเล่น
แมนใช่ใช่ มวยเวทมันใกล้เคียงกัน
โอ้ย เนี่ย เตะลูกเตะลูกเกี่ยวได้เกี่ยวกับนี้ก็แบบนี้
ล็อกไอ้เจิ้นล็อก
งานอยู่
สวย ไปหาย
โอ้ลูกนี้
ดีดีดีผมยัง
5-3-2 5-3-2เอา
มา
3-2
3-2
3-2ไป
สวยพี่เจิ้นลากไป
ครับอยู่ โอ้สวยงามโอ้โหลูกนี้
หาย
เป็นยกเลยที่ตลอดเลยฮะ
ไป3ไป
สองลง2ไป 50โอเค
ดูสิ มันจะได้กัน
เปิดล็อกเปิดล็อกนั่น
ออก
สวยพี่ออก ฮะ
บ่เป็นอย่างแนมได้สองแนมได้สองมุมแนมได้สองมุม ใกล้เคียงใกล้เคียงดูที่ดุลพินิจ อ๋อ
เริ่มการทำงาน
2-4โอ้สวัสดี
เก๋
ขึ้น อันนี้ก็นั่งเห็นครับ
เตะมือหนึงก็บอกเด้อ จะได้ลง
ครับสวยโอ้นิ่งมาก
ยกเท้า
ยกเข่าหนาก็ตีเลย
ไปนะไปนะไปนะ
โอ้หลุดเฉยเลยลูกนี้
เดียวไปเลยแสดงว่าหัวเราบ่ค่อยดีก็ดันหัวเลย
งานอยู่ บ่น่าแต่ผมน่าจะง่ายกว่าเนาะ
แม่ง มุดเขามาทัน
ล็อกไหมเจ็บล็อกนะ
เฮ้ยโอ้โหมาดี
สวย
ลากไปเขานะ
ลากเอาไปชัดเจน
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย เฮ้ย มาเตะมาเตะเพียง
ตั้งใจเกิน ขั้นมาเต็มสูบขอให้ร้อยตั้งนี่
ก็เอาเลยเหรอ
เย็นพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
โอ้ลงนี่สวัสดี
นั่นละ สวย
ยกดี
สุดยอด
โอ้โห เตะทุกลูก ตามสะดวกเลย
แล้วเต็มที่เลย
ใช่ เออ
โอ้โหตรงนี้ไหม
มาตรงเลยนะ
ดีเจ้นดี สวยเจิ้น เอ้ยเอ้ยสบายใจ ไอ้เจิ้นไอ้เจิ้น
หยุดหยุด
ไปไป
โว้ลูกนี้ สมบูรณ์ นี่เตะลักษณะนี่เตะสมบูรณ์แบบ
มีเหมือนกันระเบิดมีเหมือนกันโอ้ แม่ บอเป็นหยังพี่จอนบอเป็นหยัง
แมน 5-3
ไปพี่เจิ้นไปครับ
ลาบนิ่ม
สวยงาม
โอ้โห
เจ้ายกจังสีไปอยู่เสตะกอน
ยกชิดๆนี่สวยนะ
ไอ้ ไม่เป็นไรพี่โอ้เตะเตะเตะ งาม
อืม อืม เออ ผม โอ้โหสวยมากลูกนี้ เต็ม
เอาตัวหัวดิมันหลอกกันดูเนาะ จะหูจะออก
สวย โอ้
จะดี
ว้ายว้าย
เต็มอยู่
ธรรมดาแต่คือแล้วมันยังมวน
คือกระนองเลยสนามเต็มเลยน้อยจัดมันมีโฮมอยู่พร้อมเนี่ยเต็ม
สวย
บ้ามันสบาย
โอ้ ถ้าไหลแต้มลูกแต้มตอนนี้
อะไร
บ้านเจ้า
นี่เตะกับพี่เขา พวกนี้มันสลาดดี
เอาตั้งนั้นนะที่
เนี่ยมันเสียนี่นะมันไอ้นี่เด้นี่พวกนี้นี่ห้าเนี่ย เอา เต็มบ่
ว่ามันหากินได้ยังนี่ ตามหาทุนขึ้น ว่ามันหากินได้ตามหาทุน
เอ็ม
โอ้
<laughs>
อยู่ตีมันเพราะมันหุ้มแล้วคืออยู่ มันจะตีไอ้33มันซื้อฟรีไงเลยบอก
อ๋อ โอ
ซื้อฟรีเนี่ย้ อนุญาตยันน้ำปั่น
ตอนนี้เหรอ
ต่อ2-1ว่ะ ไม่เล่นหรอกไม่ค่อยจ่าย <laughs> ทำเงินยากวะ
ว่างหลายไปเลย
ไหลลงมา
38โอ้แต้มห่างตัว เจมส์ใส่รองเท้านะบอกก่อน
ได้ลูกพี่เป็นตัวย่างก็เลยบาท อันเมื่อวานแจ็คเทียสูว่าใดเนี่ยเมื่อวานแจ็คเทีย
โอ้ปาดเตะกันเตะเนี่ยตัว เมื่อนี้นี่ หารายได้พิเศษ โอ้ เกือบ เอาไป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  ปันแบบแหลมๆมึงนะ อุ้ยมันหลับง่ายจ้ะ โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก บอกให้เดี๋ยวบอก
3-2
ออก
คะแนน3
มัดมือวะเอาวะ มัดมือก็ต้องใส่วะต้องใส่ของใจนะมัดมือนะ
เมื่อกี้ไม่ได้แนม3-10 เอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวขวาเอาเลย
เอา3-10ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือ7ลูก โดดอ่ะ
ต่อ3
อ๋อ เอ้า อ้วนนะ
3-10
โอ้ เต็มโอ้โห ก็ได้มันกินแต่ไฟ โอ้ยย่อมมัน ผู้อื่นบ่ฮู้ว่า เขา จับคู่กันไปบ่มีคู่บ่ ปาดนี่นะ อันนี้3 โล 100เอ็มโอ้3-10 ขุดล้มหัวขุด โอ้ เดี๋ยวให้ออกมาก่อนเดี๋ยวจบไงมา
ลงไปประกวดกับบ่ผ่านเนาะเงียบเลยเนาะ
เดี๋ยว
บัวขาว
แตกลูกแรกวะ
บัวขาว
แบบขอแบบหน้าลาดเลยแหละเนี่ย
กอดครับว่า
เอาเตะบ้างสวยๆบ้าง ปานสั่งได้คือก๋วยเตี๋ยวว่ะ ใช่ จ่ายจากบาท ตอนนี้เพิ่นยังขับไปได้แล้ว
โอ้ยหายแล้วเรียบร้อยแล้ว
อยู่น้ำข่อยอยู่น้ำข่อยอยู่น้ำข่อย
อันนี้ค่อยไปลองกับ32ไม่น่าลอง
อันนั้นต่างหากนะ
ถ้าค่อยอยู่ซิค่อยได้เงินเลย
นะ
ถ้าค่อยอยู่ซิค่อยได้เงินร้อย ถ้าบ่ลองมาอย่างได้
เตะแล้วปืนเตะใครแล้ว
แม่อาจารย์ไปลองเพิ่มอีก นี่ ลองเพิ่มอีกนี่
เอ๊ะ
มันเสกเตะไม่มีพลาดเลยเจ้าคือ
ว้าย บ่เป็นตาเอาบ่
ยา จะไปทางปกติเขาก็ลงเตะทางเอาผักลงเตะก่อน
ใช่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  โอ้เฮ้ย เกมยากจริงว่ะ
เสียงจะคือ หลังคุกว่ะ ฮะ เวลาเท่าไหร่นี่ ที่เขาห้ามไหมห้าม
เต็มไหมโอ้งาม
ดีกีเขาร่างกายแต่ว่า
เกมนี้คือโดนครับเนี่ย กรรมการกี่12-6แต้มเดียว โอ้โห เอายากแล้ว ยากแล้ว เอ้ยไม่ยอมเกมวะ62
3เหรอวะ
อืม
แต้ม ไปหัว
เกือบแล้วโทษ
ไม่อย่างพวกนั้นคือเสียงปวดปิ้งปังปิ้งปังอะไร
ครับ บ่ยังเดี๋ยวผมไป ลงที่หลังก็ได้
เราแก้ว ใส่แก้ว
เอา72แล้ว82
เรียกว่า
มี9ไปอีก2 นาที
โอ้ย
โอ้
อ๋อนี่เสิร์ฟเป็นนี่หว่า แต่จะได้สบายมั้ง
โอ้